สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชิกกอกนะคะ
เอ๊ะทำไมเสียงยาชีเป็นอย่างนั้น
ดูคลิปให้สัก5 นาทีหน่อยค่ะ
ทำไมเสียงยาชีเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ตุ้มโฮม
อืม
สารวันเตี่ยลงเตี่ยลงเตี่ยลง เตี่ยลงเตี่ยลงเตี่ยลงโอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้ว
ไหนดูน้ำพริกซิ
โอ้
น้ำพริกอันนี้ใช่ไหมที่อร่อย
อืม
โดนล้อหน่อยไม่ยอมเตี้ยเลยอ่ะ
อร่อย ของใคร
ของแม่นก
เออ
อืม
อ้าวทำไมข้าวมาสองจานอ่ะ
เอามาเผื่อคนอื่นไม่มีใครกิน
อืม
อ๋อ
อืม
ป้าดามีเหรอ
พี่โรไม่กินทนไอ้นี่เหรอ
เอามาเอามาค่อยก็ได้สามารถ
เออ
ขอบคุณป้าที่บ้านมาก
อืม
ถั่วสวยจัง
นี่เหรอทำทั้งวัน ได้แค่นี้
เออทำตั้งแต่ตี 4
เห็นทำทั้งวัน ได้แค่นี้เหรอ
อืม นี่คือดีแล้วนะเนี่ย
อันนั้นอีกบ้านหนึ่ง
เหรอ
<laughs> อืม
เออคือผัดแล้วไปทอผูกเหรอ
ปลาดุกผัดผุ
อืม
คุณยูโรเอามา
ปลาดุก
ปลาเด็ดผัดถูก
จ้า
อืมไปดูผัดโผ
ปลาดุกผัดเผ็ด
อืม
ดูตัวพี่ยูโรใหญ่ขนาดไหนปลาก็ใหญ่ขนาดนั้นนะสิดู
ไม่ใช่ ร้านเขาทำให้
นั่นเหรอ
อ้าว
ที่ร้านเขาสับไปแล้วเอาพวกที่มันสับไปแล้วมา
อืม
เมื่อวานนี้พวกเจ้าอยู่ที่นู่นเขาก็ตั้งนาวีอยู่ อุ้ยไกลชิบหาย
อืม
<laughs> เกิดกับรถ
เออ ยังใจตั้งใจจะไปใช่ไหม
เกือบ 100 โล
ว่าจะไปนะมา
อืม
ตอนย่าที่ไปถ่ายเอกสารไง
เกือบ 100 โลอ่ะ
อืม
อ๋อ ใส่เอกสารกับน้องหมิว
ก็ตั้งนาวีดู ไกลมากเลย ก็อย่าไปตลาดที่พวกเจ้าไป
เออ
เออ
อ๋อ
อืม
น่าไปจริงนะ
อืมตลาดอะไรนะนาเป็งบอก
เป็น
เปงจาน
เป็นจาน
เปงจ้ะ <laughs> นาเป็ง
ติดต่อไทยลาวอ่ะ
อ๋อที่เราเคยไปรอบหนึ่งแล้ว
อืม
อืม
ป้าในบ้านบอกว่าย่าเอ้ยปลาแม่น้ำโขง
อุ้ย
ระวังก้างนะจ๊ะ
ก็เลยบอก
อืม
ถามถาม ถามอะไรนะถามสิริว่า
เออ
อาทิตย์หน้าย่าที่จะได้ไปไหม
อืม
ไม่ได้ไปเขาบอก
แต่เศรษฐียูโร
<laughs> ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
ขึ้นเครื่องแล้ว
ใช่ค่อยไม่ได้ไปอีหลี
ปลาตัวเท่านี้
เพราะว่าค่อยถามป้าไม่ให้ไป
ยังไงลุงก็ไม่ไป
<laughs>
ต่อให้อยากไปก็ไม่
ถามแล้ว ลุงไม่อยู่ยิ่งไม่ให้ไป
อืม กลัวย่าจะหลงรถ ตกรถลงเรือแก่แล้วเมาอีกเวียนหัวเป็นลมทำไง
อืม อืม แล้วไปลง Wi-Fi ที่ไหน ที่ร้าน
อืมร้าน
อังคา
ค้าบอก
ค้าแต่ทูลงได้สบายบาย
อ๋อถูกลงได้สบาย
เขาก็เป็นห่วง
ๆอืมเขาเอาจักรยานมอไซค์ช่างไปบอก
อืม แต่ว่าลุงก็ว่าอยู่มันนั่นอย่าไปเป็นภาระ
เดิน
อืม
เนาะเราสิเมารถ
อืม
ลุงว่า
เดินเพราะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นก็เดิน
เสือเดินวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบ
เดินไปเดินมารวมๆกันแล้วก็
ค่อยเหนื่อยแล้วค่อยบอกค่อยไม่ไปแล้ว
เจ้า
กลับมาถึง
ค่อยเหนื่อย
ผอม
บางปูอ่ะถ้าเดินอย่างเดียว
เสือผอมเลยเนี่ยเจ้าเดินไปเดินมาเจ้าผอมเลย
FC
อืม
ไปวัดบ้านเดือมันต้องเดินจากวัดไปลง Wi-Fi ที่ร้านค้าร้านค้าซึ่งอยู่ห่างจากวัดประมาณ500ถึงไหม
เดินสวนป่ายางไง
500 เมตรน่ะเดินอย่างเงี้ย
เดินไปก็มียุงเดินกลับก็มียุงยุงก็เยอะ
เดิน
กินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้อง ทุกคนอร่อยมากเลยกับข้าว
เดินเลาะสวนยาง
เออ
เดินเลาะวัด
มีเลาะไม้ไผ่ด้วยนะตรงนั้น
กินเหมือนอดอยาก
ทะลุ
ป่าไผ่
มันแซ่บ
กินเลยกินให้หนำใจเลย
เออ อืม
ทะลุป่าไผ่ยังไม่พอข้างๆป่าไผ่ก็จะมีโรงเรือนเก่าๆมีโซ่คล้อง
อืม
ประตูหน้าต่างเหมือนแบบ ฉากในหนังเลยอะ
เอาจักรยานไปไว้สักคันหนึ่งไหม
เหมือนฉากในหนังเลยแบบ
ก็ดีนะ
เอาจักรยานไปสักคันหนึ่งไหมล่ะ
จักรยานมินน้อยเยอะแยะ
อืม เอาไปสักคันนะขึ้นรถไป
เดี๋ยว น้องแอน
ในมะกรูดทำไมไม่กิน
ล้อล้อล้อ
ในมะกรูดของอร่อย
อ้าวแดดมาแล้ว
เอา กินข้าวกลางแดดพี่น้อง
เราจะซักผ้า
เออแล้ว ปั่นผ้าแล้วแต่ไม่มีแดดตาก เสือมานั่งตรงนี้ก็ได้
มะเขือ
นั่งข้างพี่ยูโรก็ได้เสือ
มีสองลูก
อ่ะเออย้าย
เรากินหมดเลย
อืม เรานั่งกับเฟรมนะทุกคน
แก่แล้วเริ่มแล้ว
ไม่ลืมไปว่าตรงนี้มันเป็นในนั่น
ฮัลโหล
สโลป
เสื้อสวยคุณแอนเสื้อสีเหลืองยาวหาซื้อที่ไหนที่องค์ปู่นี่แหละค่ะ
ซื้อที่ไหน
ทักได้เลยนะคะที่ ID Line นะคะ
เบอร์โทร
@tpskin Official หรือเบอร์โทร 092พี่บุญถ้วยนะคะจดเบอร์โทรไว้เลยจ้ะ092
เบอร์โทรแอดมินเลย
794 7526ค่ะเสือกินข้าวอร่อยจ้ะ
8 สี
ใช่จ้ะ
8สี7วัน
มี8 4 7 วัน
แม่ ทีมกระดูกคอยอ่ะ
แอด แอนแอนแอดมินนั่งไม่ถนัดค่ะอ๋อจ้ะ
แล้วจากนั้น
นั่งไม่ถนัดใช่ไหม คุณยูโรน่าฮักครับ
โอ้ อันนี้
คุณมาลีสวัสดีจ้ะ
ไม่รู้มันไม่
กิน
กิน
ได้กิน
ข้าวกินข้าว
ข้าวกินข้าว
อันเพิ่นว่า
อืม
แอดมินเปรี้ยวยังพบเจ้าแอดมินเปรี้ยว
ได้ครับ ครับ โอ้เพิ่นจะเก็บค่าไฟละมั้ง นึกจังไดละ
อืม
เสือไปไหนไม่กินอ๋อเสือมากินแล้ว
เออบอกเจ้ามากินข้าวน้ำเดียว
ครับเดี๋ยว
ครับน่าอร่อยครับ
ถามาจังสิแวะเพิ่น
พี่ทนายศัก
เออเออเออ
อันนั้น
รินสวัสดีพี่ทนายทานข้าวค่ะคุณแม่มัมมัม
ตามมามา
น้องเอ็มคุณ KSO ด้วยนะคะทานข้าวจ้าแซ่บๆจ้ะ
แซ่บแซ่บกินข้าวมดกล้องผู้เดียว
อ่า พี่ลีเห็นแล้วหิวตามเลยพี่ลีมาแล้ว
อร่อยมากผัดเผ็ดปลาดุก
พานานานะคะ
อร่อยไม่เสือบอกท่านผู้ชมหน่อยสิ
อืม
อร่อย
สาวบ้านบ้านสวัสดีวันจันทร์ทุก
อร่อยมาก
เนื้อสวยมาก
คนนะคะแซ่บๆจ้า
เนื้อปลาดุกของ
แล้วเราก็ไม่ได้กิน
เอสเอ็นทานจากบ้านมาแล้วนะคะ
ไม่ได้กินสักครั้งเลยแบบนี้นะเนาะเสือ
เมื่อวาน
ไม่รู้ว่า
ใช่ไหม
ปลาแม่น้ำโขง
พี่ยูโรจะมาเนาะไม่งั้นก็คงมากิน
เราไม่ได้ทำแบบนี้ใช่ไหมไม่ได้ทำจากเธอเนาะ
จ้ะ
อันนี้นะเราไม่ได้เอะจากเธอ
ใครทำเป็น
ไม่ได้กิน
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
ไปที่บ้านทำเป็น
ป้าไทยบ้านทำเป็นแต่ไม่
ค่ะ
แต่มัน
ได้ทำ
ไม่คิด
ต้องกินคู่กับข้าวเจ้ามันไม่ได้
ไม่คิดถึง
คุณกมลรสสวัสดี
กินกับข้าวเหนียว
มา
จ้าแอนสรุปมะม่วงได้กี่ลูก 14ลูกค่ะ14ลูกแบ่งป้าไป 3
แต่ข้าวนี่ก็อร่อย ก็ว่าเข้ากับข้าวเหนียวเหมือนกันนะ
แล้ววันนี้
ปอกไปหนึ่งปอกไปให้ป้าชิม
ใบมะกรูดก็อร่อยชอบกิน
วันนี้
หนึ่งให้เสือหนึ่งให้ป้าที่บ้านหนึ่งให้พี่
เมื่อคืนนี้นอนเบิ่งเขาทอดปลา
ยูโรกินกับวันนั้นกับย่าชิสอง
ก็เอาเบอร์แต่ปลา แอนกันเยอะอันนี้ดิ
ค่ะน้องเฟิร์นกินไปหนึ่งเหลือไม่กี่ลูก
เหมือนแอดมินอะ
นะ
นอนดูเขาทอดปลานิลแล้วบอกว่าแม่อยากกินแบบนี้
ค่ะนะคะเหลือไม่กี่ลูกเอง เอาไว้ลูกกินเอสแอนยังไม่ได้กินเลยสักลูกเลยนะเอ็น
ทอดมาแล้วก็ทำน้ำพริกราดเนี่ย แอนก็จะกินแบบนี้นะอ้าวเจ้าก็ซื้อมา
อันนี้ปลาลา
ทำไมไม่บอกจะ
แล้วนะ
พริก
ทำให้ เขาถนัด
นอนดู
ให้เพื่อนๆกินก่อน
นอนดูโทรศัพท์แล้วเห็น
อะไร
ไม่มีกระชาย
ปลานิลทอดแล้วก็ราดพริกปลาพริก
ก็เลยทำเท่าที่มี
มี
ของป้าได้ห้ารวมกันเป็น 514
มีปลากดมา 1 โลแล้วก็มีปลาอะไรวะที่
ของป้าได้ห้ารวมกันเป็น
ปลาแม่น้ำโขงอะ
ปลาคัง
514อ๋อ
แอนเดินไปเอาน้ำหน่อย แทนแล้ว
ปลาอะไรนะ
ซื้อมาเหรอ
ซื้อมาไม่ลืมเอาลง
ว้าย
ติดรถไปบ้านพี่นวัด
อืม
ลุงบอกว่าเอาลงแช่นี้เช้าเอาไปให้ป้า
อืม อืม
ลืมเอาลง
เอามาให้คุณยูโรพร้อมเด้อน้ำเย็น
พอดีว่าจะบ่มให้มันเหลืองๆแบบกินแบบเนื้อเหลืองๆอะนะ เมื่อกี้ลูกมั่งสองลูก
นอนดูคลิปเขา
ปรากฏตัวเรื่อง
เฟิร์นมันกินเอากินเอามันบอกอร่อยมันกินเอากินเอา
ป้าน่ะมากเลยแกงปลากดนะ
อืม
พอดีแล้วแกงแมลงเนาะ
มีด้วยเหรอ
ซื้อมาเหรอ
อืม
กิโลนะ
โลละ 120 บาท
โลละ อืม
อืม
150 บาท
นานแล้วไม่เคยได้กิน
130 บาทถึงมีตัวเล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่ไป
เสือบอกว่าลุงยังทำไม่เสร็จนะคะเพราะว่าเดี๋ยว
เขาแกงใส่หน่อไม้ส้ม
ต้องไปอีกรอบหนึ่งนะคะจ้ะ
แกงหน่อไม้ส้มอร่อยนะลุงช่างชอบกิน
อืม
อืม
อืม เอากระดาษชู่ๆเขาไม่ได้บ่
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ แอนก็ไม่ได้เอามาของเรา
อยู่ในรถนะแอนเอามากระดาษทิชชู่พี่ ไม่ได้ล็อก อยู่ตรงข้างในน่ะ
ด้านหน้าด้านหลังจ้ะ
เปิดผ้าอบเข้าไปนู่นตรงกลางเบาะ มันจะมีเปิด
รถสี่ประตูพี่แอนจะไปเปิดแคป
ฮะ
แล้วสี่ประตูแต่แอนจะไปเปิดแคป
ของพี่เป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหม
ถามทำไม
ไม่เกียร์ออโต้ก็ขับได้
จะขับเหรอ
เออขับได้เกียร์ออโต้
กระปุก
ออโต้
กระปุก
น้องแอนชิดกลับไปแล้วติอ๋อจ้ากลับแล้วจ้าคุณกัญจมน
เขาไม่อนุญาตให้คนอื่นขับรถคนนู้นคนนี้เพราะว่ามันอันตราย
เห็นป้าทอดไก่บอกทำสองสูตรอ๋อป้าแตนก็ทอดไก่ย่าชิ
เกิดอะไรขึ้นกฎหมายจะขึ้นมาแล้ว
เออทอดไก่อยู่
น้องแอนเอาอะโวคาโดมาปลูกด้วยนะคะมันน่ากินอะโวคา
เสือจะไม่ขับรถลุงนะ
กฎหมาย
โดอร่อยค่ะ
เพราะว่า
มาแล้วมัน
เอ้า
รถตู้
มันปลูกได้ทุกสภาพ
มันพลาดได้นะมันไม่เคย
พลาดได้
พื้นดินเลยใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่ที่นั่งของเราไง
ใช่ ต้องเอา เสืออร่อยไหมเนาะทำไมไม่กินหนังอ่ะ
เหมือนกันนะ
ว้าย
เอามาหนังนะมาค่อย
โคตรจะได้เลย
เอามา
ไฟก็ไม่กินนะไฟกับเสืออยู่ด้วยกันได้
ตายแล้ว
อืมนี่ยังไงไปกินหนังปลามันทำให้อ้วน
เอามาเอามา หนังปลาเลยแห้งแซ่บ
มันอร่อยเนาะ
อืม เอามาเลย
มันทำให้อ้วนนะย่า
อย่าทิ้งนะไม่อ้วนก็ไม่เป็นไร
อ้วน
กินเลย
ก็ช่างมันมันแซ่บ
อืม
เนี่ยค่อยชอบที่สุดเลย
เหรอ
เอาอย่างปลาจ้ะ
ค่อยกินแต่เนื้ออย่างเดียวค่อยไม่กินหนัง
ใช่ค่ะปลูกได้เลยอ๋อยังไม่เคยปลูกเลยคุณยายมันต้นมันใหญ่ไหมล่ะต้นอะโวคาโดมันใหญ่ไหม
ไม่รู้จักของอร่อย
ยายหน้าบ้านค่อยนะเด้
เหรอใหญ่โอ้ยอย่างนี้ที่ดินเราก็ไ
หน้าบ้านค่อยในต้น
ไม่เป็นลูก
ม่
นั่นเด้
สักที
พอหรอก
อ๋อที่กกอกนะ
แมน
อ๋อ
ต้นอะโวคาโดล่ะนั่นน่ะ
ได้กินลูกยัง
อะโวคาโดพูดสิ
ยัง อาโวคาโด
คาโด
แย่อะโวคาโดเลย
อ๋อ
มักคาโด
อะโวคาโด อ๋อต้องพูดสำเนียงอะโวคาโดอืม
อะโวคาโด
อาโวคาโด
อืม
เที่ยวไปกี่โมง
พูดได้อยู่แต่ก็แล้วก็อีกสัก2-3 นาทีกับมัก
สิบ
บ่าย
โดคาโด
บ่ายเข้าไปอำเภอเพราะผู้ใหญ่บ้านเขาว่างตอนบ่าย
ทำอะไรอีกอ่ะ
ที่นี่นะ
อืม
อืม
อำเภอไงไปขอนั่น
อืม
สร้างเสือแล้วกินจะได้ของ
อืม
ก็ไปเอาเอกสารที่อำเภอไงเขาให้มาทำที่นี่แล้วเอาผู้ใหญ่บ้านไปด้วย
อืม
ดูสิ
อืม
หลายขั้นตอนเนาะ
ขอนแก่นไม่ต้องเลย
อืม
เข้าไป
อืม
เสร็จเรียบร้อยไม่ต้องมันมีใครมา รับรอง
อืม
ที่ขอนแก่นเขาบอกว่า ถ้าอยากทำที่นี่ก็ต้องย้ายมาเลย <laughs> ย้าย ก็อยากทำอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูที่ลูกเรากินกับข้าวหมดไหมถ้ากินไม่หมดเราจะเอามากินต่อ
ชื่ออะไรครับ ชื่อใครเข้า แล้วพี่สง
เข้าไปแล้ว
โอ้กินข้าว
ไม่อันนี้เรื่องของเรา
ไม่ชื่อแล้วชื่อพี่ล่ะ
อยู่นี่แหละ
ปุ๊มา
อ๋อเหรอ
ก็เข้ามาแล้วไง
แล้วนะคะ
อื
ปุ๊ไป
ก็เป็นเจ้าบ้านก็
ม
กวาดลานมา
อยู่นี่
อืม
เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าลูกกินข้าวหมดไหม
ที่เราไปเอาตอนนู้นอ่ะเสือพุกก็จะป่ะเรารู้ว่าเราย้ายมานี่แล้ว กลับไม่พุก อินเทอร์เน็ตเขาไม่ให้ไง เอาไปแล้วเหรอเอาไปตอนไหนอ่ะ
ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาเขาแล้ว
งง
เขาไปถึงเวลาแล้ว ทำงาน
เข้างาน8 โมง
เข้างาน8 โมง
แล้วผักกาดหอมได้มาจากไหน
ที่บ้าน ซื้อมา ตั้งแต่วันพวกเจ้ากินนั่นแหละก็ไม่ ลืมออกมา
ดูดิมากินข้าวก็ซื้อจอบมาด้วย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเขาเอาจอบบันไดย่า
นายย่าที่ไหน
แบบนี้ละมั้ง
อืม
เป็นจอบของย่าหรือเปล่า จะเอามายัง
อืม
วันนั้นที่หนูเอาลงไปอ่ะ เอาขึ้นมายังเจาะเจ้าของ
แซ่บ
เอาเสื้อเอาจอกซีดอันนี้นะ
แล้วของย่ายาวขึ้นมายัง
ยัง อยู่สวน อยู่สวนผัก
อันนี้คืออะไรจ๊ะหมูกรอบ
หมูทอด
มาปุ๊
<laughs> หมูทอด
หมูทอดสีมือเสือ
หมูทอดแบบไม่ไหม้
ไม่ไหม้แล้วเนี่ย
กลับมาถึง วังปู่
มา กับข้าวเยอะแยะ
กี่โมงคะ
เกือบ3 ทุ่ม
เกือบ 3 ทุ่มนะคะ
ลูกไปไหนวะ
สองกว่า
2 ทุ่มเหรอ มาถึ
ออกมาตั้งแต่กี่โมง
งลุงก็นั่งกินมะม่วงอยู่ได้อะไรสดอ่ะ
2 ทุ่ม 40ประมาณนี้มั้ง
อืม
อืม
ย่า
แล้วลุงก็ไลฟ์ประมาณ3 ทุ่มกว่า
ย่า 12 นาทีแล้ว
อ้าวพอแล้ว เอาลงเลย
พรุ่งนี้
ไม่ยัง
ขอบคุณนะคะช่วยดูให้ถึง5
ตื่นมาตี 4 เด้อขยันนะ
นาทีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้ตื่นมาตี 4บอก
เห็น